และนอกจากนี้นะคะทางคณะกรรมการศาลหลักเมืองนะคะได้มอบเงินให้สถานพินิจโรงเจบ้วนเฮงเจตัวและโรงเจเม่งหงีเจตัวค่ะ โดยในเช้าวันนี้นะคะที่ศาลหลักเมือง Chanthaburi นายถนอมทรัพย์ลีโลจราชบดี ประธานคณะกรรมการศาลหลักเมือง Chanthaburi พร้อมด้วยคณะกรรมการศาลได้มอบเงินจำนวน 5,000 บาท ให้กับสถานพินิจคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัด Chanthaburi เพื่อเป็นอาหารกลางวันสำหรับเด็กที่อยู่ในสถานพินิจนอกจากนั้นนะคะทางประธานคณะกรรมการศาลหลักเมืองยังได้มอบเงินเพื่อสนับสนุนเทศกาลถือศีลกินเจ ให้กับโรงเจบ้วนเฮงเจตัววัดเขตนาบุญญารามจำนวน 100,000 บาท โดยมีนายการพงษ์ชินอุดมพงศ์ประธานกรรมการโรงเจบ้วนเฮงเจตัวพร้อมคณะกรรมการเป็นผู้รับมอบ และอีก 100,000 บาทให้กับโรงเจเม่งหงีเจตัวโดยมีนายภากรเจียนวิบูลยานนท์ประธานกรรมการบริหารโรงเจเม่งหงีเจตัวสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถาน Chanthaburi เป็นผู้รับมอบค่ะ
วันนี้ได้มอบเงินให้กับสถานพินิจเพื่อเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับ น้องๆที่ อยู่สถานพินิจนะครับ แล้วก็ได้มอบเงินให้กับโรงเจ บ้วนเฮงเจตัวและแม่หญิงเจตัวที่ละ 100,000 บาท เพื่อเลี้ยงอาหารในวันจัดโรงทานในเทศกาลถือศีลกินเจในวันที่ 25 จนถึงวันที่ 4 นะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆ คงต้องให้ประธานทั้งสองโรงเจอธิบายต่อไปนะครับ
ครับก็ต้องก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณท่านประธานศาลเจ้าพ่อหลักเมืองแล้วก็คณะกรรมการศาลเจ้าพ่อหลักเมืองทุกท่านนะครับที่ได้เล็งเห็นความสำคัญของเทศกาลถือศีลกินเจที่เป็นเทศกาลเก่าแก่ยาวนานประจำจังหวัด Chanthaburi ทั้งสองโรงเจทั้งบ้วนเฮงเจตัวแล้วก็เม่งหงีเจตัวนะครับที่ได้มอบเงินสนับสนุนการเลี้ยงโรงทาน ที่ละ 100,000 บาทครับผมก็ในปีนี้ในปีที่แล้วที่เนื่องด้วยสถานการณ์โรคระบาดเราก็ได้แต่ว่าได้ช่วยเหลือประชาชนก็เป็นการแจกข้าวกล่องแต่ในปีนี้ด้วยสถานการณ์ที่ดีขึ้นก็ทางบ้วนเฮงเจตัวก็จัดเลี้ยงอาหารแบบปกติที่เคยถือปฏิบัติกันมาเป็นปกติก็ขอเรียนเชิญทุกท่านครับมาร่วมทำบุญแล้วก็มาทานอาหารที่โรงทานบ้วนเฮงเจตัวได้เลยครับครับผม
ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการ ศาลหลักเมืองนะครับสำหรับเงิน 100,000 บาท ใน ที่ช่วยเหลือโรงทานของเราในปีนี้นะครับ แล้วก็งานกินเจในปีนี้ก็ ที่แม่หงีเจตัวก็วันที่ 24 นะครับก็มีเวลา 8:39 นาทีนะครับเราก็จะขึ้นตะเกียงเทวดาฟ้าดินนะครับหรือที่กงเต็งนะครับแล้วก็ เราเริ่ม วันที่ 25 นะครับเวลาเที่ยงเราก็จะเริ่มขบวนแห่เจ้านะครับ แล้วพบกันในงานกินเจนะครับขอบคุณครับ